อันโยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับในคลิปนี้นุ้งก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแต่ในวันนี้ยังไม่มีจี้ใหม่นะครับเป็นการกลับมาของจี้เก่าๆเนาะโดยวิธีการตามหาของเรานั้นนะครับผมก็จะเป็นวิธีการลงถ้ำให้ได้ลึกๆนะครับผมเพื่อตามหา จี้ เอส เนาะวิธีการลงถ้ำของเรานะครับผมเราก็ต้องหาอ่า จี เอ นะครับผมมาอัพนะครับให้กลายเป็น level max เนาะแล้วก็มันจะเริ่มจากปากถ้ำนะครับผมแล้วลงไป สิบ เมตรนะครับผม ยี่สิบ เมตรเนาะถ้าเกิดว่าได้ สิบ เมตร ก็เอาไปแลกเป็น ยี่สิบ เมตร หรือว่า สามสิบ เมตรนะครับผมถ้าเกิดว่าได้ สามสิบ เมตรปุ๊บก็คือ mission complete นะครับ สามสิบ เมตรก็สะสมครบ ห้า อันเนาะเอามาแลกจี้ดังต่อไปนี้นะครับผมก็จะมีหมวกหุ่นกระป๋องใช่ไหมความสามารถก็คุมเต่า ห้าห้า บวก สิบห้า เมื่อกดคู่คี่แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สอง ครั้ง ในเรื่องของเราเมื่อเราตกไปยังมือของเรามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนศัตรูภายในแถวให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมจี้ต่อไปเป็นหมวกคริสต์มาสนะครับผมก็คือควบคุมลูกเต่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อกดคู่คี่มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สอง ครั้ง แล้วป้องกันการโจรกรรมมาเบิลนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างต่อไปเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้เพจแดงนะครับผมความสามารถก็บัตรเชิญปาร์ตี้เนาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายค่ามาทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรียกศัตรูมายังแลนด์มาร์คตัวนั้นแบบสุ่มหนึ่งคน มีความสามารถในการป้องกัน อะไรเนี่ยป้องกัน debuff ใช่ไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการสามารถในการป้องกันการขังกรงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค อย่างต่อไปก็จะเป็นความสามารถของ จี้เรนาเทสโลนะครับผม <laughs> โดนเรนาเทสโลเหรอ ชื่ออะไรไม่รู้ลืม ความสามารถนะครับผมก็คือป้องกัน การศัตรู warp นะครับผมทั้งหมด สอง ครั้งเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ศัตรู warp สอง ครั้งนะครับผมก็จะถูกย้ายไปยังคุกเนาะมีความสามารถในการป้องกันการขังคุกใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการป้ายสีนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อไปนะครับผมเป็นบอท Magical นะครับผมโดย Magical เนาะความสามารถก็ อ๋อ push landmark ตามศัตรูนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเพราะว่าเยอะอยู่แล้วนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์มีความสามารถในการสร้าง อาลูมดัมนะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเมื่อตกไปยังเมืองของฉันหรือว่า เอ้ยตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันนะครับ อย่างสุดท้ายก็เป็นความสามารถในการขังกรงศัตรูนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเราเนาะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Skyland Super Shield นะครับผมความสามารถก็ Skyland เนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลือกเดินถอยหน้าถอยหลังนะครับผมแล้วก็วาร์ปไปยังตำแหน่งที่ถอยได้นะครับแล้วก็มีความสามารถในการสร้าง Super Shield นะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเริ่มต้นถอยลูกเต๋านะครับผมสามารถสร้างได้สูงสุด สอง ขั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่แสดงผล อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็น Skyland ขังกงนะครับผมความสามารถก็ความสามารถ Skyland เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเติมก็คือเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังกงศัตรูภายในแถวนะครับจบจบเพียงเท่านี้สำหรับอีเวนต์นี้ แล้วก็สิ่งที่ลุง recommend ก็คือต้องหานะครับผมลุงคิดว่าจี้นี้ต้องหา Skyland เราควรมี Skyland อะไรสักหนึ่ง Skyland แต่ Skyland ที่คุ้มที่สุดก็คือ Skyland ที่สามารถเล่นได้กับตัวละครหลายๆตัว ซึ่งตัวละครหลายๆตัวหลังๆมานี้ไม่มีความสามารถของ Super Shield เลยนะครับผมลุงก็เล็งเห็นว่า Skyland Super Shield ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง อันที่น่าหานะครับผม ส่วนอย่างอื่นๆเนาะ อันนี้ก็มันก็แล้วแต่เฉพาะตัวไปแล้วนะครับผม เนาะ หมวกนี้ไหม ไหนๆเราก็มีความสามารถ Super Shield ใน Skyland แล้วเราก็หาหมวกเปลี่ยนให้เขาเป็นหุ่นกระบอกจะได้โจมตีเขาง่ายๆ หรือว่าจะได้วิกง่ายๆ โดยที่ไม่โดนกันวิก หรือว่า warp ง่ายๆ โดยที่ไม่โดนการดัก warp ก็น่าสนใจนะครับ โอเค ก็ขึ้นอยู่กับเพชรของเราเนาะว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ จะ ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือตัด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  안녕하세요 ไปละ <laughs> จุ๊บๆครับ